สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้มานั่งคุยกันแพรก็หาเรื่องมานั่งคุยดาเนาะพี่น้อง คลิปนี้น่ะก็จะมา อัปเดตสำหรับคอลลาเจนหายากหาเย็นเนี่ยจ้ะพี่น้องพอดีว่า แพร กินหมดไปแล้ว กระปุกหนึ่งใช้เวลากินประมาณ10วันจ้ะประมาณ10วันอาทิตย์นิดๆจ้ะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังพอดีของมันมาแพรเพิ่งแกะกล่องออกมามันก็เลยนึกได้เพราะว่ามีพี่ๆน้องๆถามแพรแล้วก็ถามมาว่าเป็นยังไงกินแล้วเป็นยังไงเด้งแพรเล่าให้ฟังเด้งอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ยุโรปจะหายากแล้วก็เมืองไทยขายแพงมากแพรรู้สึกว่าไปถามอยู่เมืองไทย มันตกกระปุกละ 2,000 กว่าบาท3กระปุก ซื้อ3แถม1มัน 8,600 นะพี่น้องอันนี้ไม่รวมส่งนะแต่ว่ายุโรปนี่ กระปุกละ ตอนนี้ช่วงหายากๆ139 40 ยูโรจากกระปุกหนึ่งตอนเริ่มรอบที่แล้วแพรซื้อมา3กระปุก100จ้ะจากน้องพลล่าเนาะที่น้องส่งมาให้แล้วแพรก็สั่งซื้อมา อีกรอบหนึ่ง แล้วเพื่อนแพรก็ซื้อเอาไปต่อตอนนี้แพรกินหมดไปแล้ว1กระปุกเนาะ3อันแรกอะยังอยู่ ยังเหลืออยู่2กระปุกกระปุกที่2แพรเพิ่งเปิดนั่นแหละแล้วอันนี้เป็นอันใหม่ที่แพรเพิ่งสั่งมาจ้ะ3กระปุกอันนี้แพรสั่งมาจากเพื่อนอีกคนนึงจาก เพราะว่าของมันขาดแบบขาดรุนแรง หายากมากยุโรปอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละจ้ะแพรก็เลย ไปได้มาตุนเอาไว้จากเผื่อ ของเขายังไม่เข้าเพราะว่าจากที่ถามกับตัวแทนเขาบอกว่าของอ่ะ ยังไม่มีกำหนดว่าจะมารอประมาณ 2-3 อาทิตย์4อาทิตย์อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้บางทีอาจจะเป็นเดือนครึ่งเลยอย่างงี้เนาะก็หายากจ้ะตัวแทนคนไหนเขามีเขาก็จะขายแพงนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวแพรจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาเคลมมาเรื่อง เล็บผมผิวเนาะซึ่ง จะเล่าในส่วนของแพรก็แล้วกันว่าที่แพรกินไปเพื่อเป็นการประกอบการพิจารณาว่าใครอยากจะซื้อใครอยากจะลองหรืออะไรงี้เนาะซึ่งจากที่10วันที่แพรลองมาเนาะอันเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า อันนี้มันเป็นของ Jeunesse เนาะ เป็นบริษัทที่แบบไม่ใช่คอลลาเจนแบบไก่กาอาราเล่ก๊อกแก๊กแบบว่าจาก จะว่า จากคนหนึ่งเหมือนทั่วไปที่จะเห็นก็คือมีนักธุรกิจซื้อของ แบบว่า ก็ไปหา ซื้อมาแล้วก็มาใส่แบรนด์ของตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นของ Jeunesse ก็คือเป็นบริษัทใหญ่ที่เขามีบริษัทมีโรงงานมาตรฐานมี เครือข่ายทั่วโลกว่าง่ายๆคือบริษัทเขาน่าเชื่อถือแพรก็คิด ว่าที่เลือกก็เพราะว่า กลัว เรื่องความปลอดภัยนั่นแหละจ้ะเพราะมันเป็นของที่เรากินเข้าไปใช่ไหมแต่ทำไมแพรถึงกล้าลองตัวนี้เนาะเพราะว่าแพร ก็เชื่อถือในตัวบริษัทเขาแล้วก็โดยความที่ครีมเขาแพรก็เคยใช้เนาะมันก็ดีอยู่จ้ะ ตัวหนึ่งมันชุดเซตหนึ่งมัน200กว่ายูโรหรือไงแพรจำไม่ได้ตอนนั้นแต่บอกไว้ก่อนแพรไม่ได้มาเป็นตัวแทนขายหรือแพรไม่ได้มาขายหรืออะไรนะ แค่มา พูดในส่วนที่ตัวเองหลังจากที่ใช้มา10วัน รู้สึกยังไงแค่นั้นเพื่อใครหลายคนที่กำลังจะตัดสินใจมาฟังแพรพูดแล้วอาจจะ ลองดีไหมอะไรเงี้ยเนาะ อันดับแรกเนาะ พูดถึงเรื่องรสชาติก่อนอันนี้จะเป็นรสส้มแมนดาริน รสส้มอ่อนๆอะไรเงี้ยซึ่ง กินง่าย ไม่ใช่แพรเคยกินคอลลาเจนไม่ใช่ว่าจะไม่เคยกินมาก่อนเลยเนาะแพรเคยกิน คอลลาเจนเมืองไทยก็มียี่ห้อหนึ่งที่แพรกินก็คือของโดนัทเนาะที่แพรซื้อมาจากเมืองไทย อันนั้นก็อร่อยจ้ะ อันนั้นแบบ อร่อยเลยแหละอันนั้นอร่อยแล้วก็ รู้สึกว่าก็โอเค ในระดับหนึ่ง แต่ว่าพอแพรมาเจอตัวนี้แพรก็ชอบแล้วแพรก่อนหน้านี้แพรเคยลองของอังกฤษตัวเป็นคอลลาเจน pure คอลลาเจน 100% คอลลาเจน pure ๆที่แบบว่าไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีไม่แต่งรสอะไรให้เราเลยก็คือถ้าชงใส่น้ำก็คือจะเป็นจืดๆได้กลิ่น แบบกลิ่นสะอาดสะอาดน่ะก็เหมือน มันไม่ถึงกับคาว เป็นยี่ห้ออะไรวะแพรจำไม่ได้เป็น pure คอลลาเจนเลยนั่นแหละอันนั้นก็ดีจะกินแล้วก็หนา แบบหนาใสแต่แพรหยุดกินมา 2-3 ปีแล้วยี่ห้อนั้นเพราะว่าเรื่องด้วยความที่ การส่งมาจากอังกฤษแต่มันก็โดนตรวจอะไรอย่างงี้เนาะซึ่ง แพรค่อนข้างที่จะกลัวอะไรอย่างงี้เนาะ แพรก็เลยหยุดกินไปแล้วแพรก็ไปเจอไอ้ตัว พักมาสักพักหนึ่งเลยไม่กินคอลลาเจนตัวนั่นไอตัวที่แพรเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือ ไอตัวจากอังกฤษน่ะเป็น pure คอลลาเจนเลยแพรเอามาผสมกับน้ำผลไม้กินเนาะต้องผสมกับน้ำแอปเปิลหรืออะไรถ้ากินผสมน้ำเฉยๆไม่มันไม่โอเค โดยความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็แล้วที่นี่ก็มาเจอโดนัทคอลลาเจนโดนัทอันนี้ก็ถือว่าโอเคอร่อยเลยแหละอันนั้นน่ะซึ่ง รสชาติดี ฮะ ป๋ามีอะไรมาให้เพ รสชาติดีแล้วก็ จะพูดว่ายังไง มันก็ได้ผลในระดับหนึ่งอะไรอย่างงี้นะแต่พอมาเจอตัวนี้มาเล่าเรื่องรสชาติมารสชาติได้ ให้ดูหน้าตามันก่อนอันนี้มันยังไม่ได้แกะเนาะแต่เราจะแกะให้ดูก็ได้จ้ะ ให้ดูข้างใน
Hier eben.
Ik zal iets vinden. Pa, nee, eigenlijk stel maar voor jou.
Papa, heb je schildpad al eten?
เดี๋ยวเพชรจะแกะเอาแกะยาก เนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจมาแบบนี้เนาะ ต้องแกะ อันนี้มันเป็นกระดาษซีลมาจ้ะ กลิ่นก็แบบหอมๆมันอ่อนจ้ะ นี่ให้ดูผง เป็นผงอย่างนี้ข้างในเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นแบบผงซองกันชื้น แล้วเขาในนี่ก็จะมีแพ็กเกจก็จะคือช้อนมาให้จ้ะเดี๋ยวเขย่าหา หาช้อนไม่เจอ มันหาไม่เจอมันอยู่ข้างล่าง จะเป็นช้อนเหมือนช้อนตักนมชงอะจ้ะ ไอ้นี่ก็จะเป็นแบบสีเหมือนนม เวลากินก็คือน้ำหนึ่งแก้วเนาะประมาณ200มิลลิลิตรนะจ๊ะแล้วก็คอลลาเจนช้อนหนึ่ง ปกติแล้วคนอื่นเขาอาจจะกินหนึ่งมื้อหนึ่งครั้งต่อวันก็คือน้ำคอลลาเจนเนี่ยน้ำเปล่าแก้วหนึ่งแล้วก็ชงแล้วก็กินตอนท้องว่าง บางคนเขากินตอนเช้า บางคนเขากินตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่แพรช่วงแรกๆแพรอัดสองเลยเช้าเย็นเลยจ้ะเช้าก่อนนอนวันละสองแก้วเลยช่วงแรกๆเนาะเพราะว่าคอลลาเจนบอกไปก่อนอันนี้ตัวนี้ถ้ากินแบบปกตินี่จะอยู่ได้ประมาณ15ถึง20วันอะไรประมาณนี้แหละจ้ะแต่เขาก็บอกว่า15วันเนาะประมาณนั่นจ้ะก็เลย ชงดื่มดื่มง่ายละลายเร็ว บอกเลยว่าดื่มง่ายเป็นรสกลิ่นส้มมันอ่อน ที่นี่มาฟังว่าตั้งแต่แพรกินมา10วันนี่แพรได้อะไรดึงเนาะก็คือผิวแพรลื่นขึ้น จากที่แพรเห็นเลยเวลาแพรล้างหน้าแพรจะสัมผัสได้เลยว่าผิวแพรลื่นขึ้นแพรจะให้ดูผิวหน้าแพรใกล้ๆ อันนี้คือเป็นรอยสิวที่มาจากเมืองไทยเนาะซึ่งมันก็เริ่มจางลงเรื่อยๆตามลำดับแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับคอลลาเจนเนาะคอลลาเจนนี่ก็คือช่วยให้ผิวใสผิวลื่นทำให้ผิวชุ่มชื่นเนาะซึ่งมันก็โอเค บางคนเขาบอกว่าเขากินแล้วร่องตื้นไอ้ร่องแก้มอะไรเงี้ยตื้นขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แต่แพ้ไม่เห็นเพราะว่าแพ้ยังไม่มีร่องแก้มเนาะตีนกาแพ้ก็ยังไม่มีแต่ยิ้มก็จะมี ยิ้มคักๆเนาะแต่ใครจะไปยิ้มอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละจ้ะแบบหน้าปกตินี่คือแพ้ก็ยังจะไม่มียังไม่มีตีนกาอะไรมากมายร่อง แต่ก็รู้สึกว่ามันโอเคกับผิว ส่วนผมแพรแพรก็รู้สึกว่ามันจะแข็งแรงขึ้นจากเพราะว่าแพรเป็นคนผิว ผมแบบว่าร่วงมากมากถึงมากมากที่สุดจ้ะหลังจาก10วันนี่ก็คือมันก็ร่วงน้อยลง จริงๆก็เลย รู้สึกชอบสำหรับเล็บเล็บก็คือมันก็แข็งแรงขึ้นแบบ มันก็ไม่ได้แบบมากมาย มันก็ยังหักอยู่เพราะแพรเป็นคนที่ใช้มือทำงานตลอดเวลา มันก็ยังมีหัก แต่แพรก็รู้สึกว่ามันไม่เปาะ นั่นแหละจ้ะหลังจาก10วันที่กินตัวนี้มาเนาะแพรก็รู้สึกว่ากระปุกหนึ่ง39ตีไป40ยูโรใช่ไหมประมาณ1,000กว่าบาทเนาะกระปุกหนึ่ง1,000กว่าบาท มัน1,200ถามว่า แพรชอบไหมชอบ ถามว่ามันคุ้มเงินไหม สำหรับแพรแพรว่ามันคุ้มเป็นด้วยความที่แพรกินอาหารเสริมอยู่หลายตัวนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ย แพรชอบมันจ้ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบมันไหมเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่บางคนก็ไม่ถนัดกินอะอะไรอย่างงี้เนาะแต่บางคนอาจจะหาตัวนี้ไม่ได้ก็ลองตัวอื่นก็ได้จ้ะในคอลลาเจนตัวนี้เนาะมันมีคอลลาเจน1,000ไอ11,000มิลลิกรัม ก็ถือว่าเขาให้มาเยอะพอสมควรเลยนะเยอะมากกันเลยไม่พอสมควรหรอกจ้ะ ซึ่ง เพียงพอต่อการเสริมสร้างนู่นนี่นั่นอะไรนี่ของเราเนาะแต่ว่าคอลลาเจนนี่เริ่มกินกันตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ แพทก็เริ่มกินมาตั้งแต่อายุ20กว่านะ20 25 26อะไรเงี้ยเนาะแพทก็กินเสริมสร้างจ้ะเพราะว่าเราไม่รู้วิตามินอะไรเงี้ยเนาะแพทก็กินด้วยความเขาถึงหลายคนถึงสงสัยว่า แต่ว่าอันนี้ขอไม่เกี่ยวคอลลาเจนนิดนึงกินวิตามินเสริมกินอาหารที่มีประโยชน์ แพรเสียอย่างเดียวคือแพรนอนไม่พอจ้ะแพรมีงานมีนู่นมีนี่เยอะแพรนอนไม่พอ แต่ว่าด้วยความที่แพรก็บำรุงร่างกายอะไรอย่างงี้มันก็เลยทำให้แพรไม่ค่อยป่วย แบบหนักๆเท่าไหร่เป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยตามสภาพอากาศอันนี้มี แต่ถ้าเป็นแบบป่วยหนักๆเลยเนี่ยก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะ นั่นแหละ ก็มาเล่าให้ฟังเผื่อใครกำลังอยากสนใจอยากหา แต่ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ ทัก Facebook แพรมาเดี๋ยวแพรจะแนะนำคนที่เขาขายให้เพราะว่าแพรก็รู้จักอยู่2-3เจ้าจ้ะเพราะว่าวันที่แพรได้3กระปุกมานี่แพรถาม 3-4 คนเลยนะกว่าแพรจะได้ แต่ว่า search ใน Facebook คนขายเต็มจ้ะยุโรปตอนนี้กำลังดังกำลังฮิตมากเลยตอนนี้คอลลาเจนตัวดังในยุโรปขายจนขาดตลาดจ้ะนั่นแหละ ถือว่าโอเคใช่ได้เลยแหละสำหรับตัวนี้เนาะแพรก็คิดว่าแพรก็จะ กินไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่าเห็นผลแล้วแหละเห็นผลจาก ความแตกต่างพอสมควร นั่นแหละทุกคนมาเล่าให้ฟังคลิปนี้ไปแหละใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพรวาใครไม่ชอบก็ผ่านไปจ้ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ